เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
น้องจะนอนเหรอลูก หลับค่ะ กินแล้วก็หลับ ตื่นมากินแล้วก็หลับนะลูกเนาะ บอกป๊าป๊าเอาผ้าเช็ดน้ำลายมาให้น้องด้วยเนี่ย ลืมผ้าเช็ดน้ำลายน้อง หรือว่าอยู่บนนี้มี ปวดขี้ไหม ปวดขี้ไหมครับ หืม ปวดขี้ไหมครับ ปวดอึไหมครับ อึไหม อึไหมครับ ไม่อึแล้วครับ เหมือนตุ๊กตาเลย ใช่ค่ะ แบะนมก็ไม่ร้องไม่งองแงค่ะ แล้วก็ เอ่อ เปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่งองแง ว้าย ว้าย น้องมีดอกไม้ด้วย น้องมีดอกไม้ในหูด้วยเห็นไหม น้องมีดอกไม้ในหูด้วย ดูพี่ๆเขามาดูน้องน่ะ ไอ้เต้าคาโลน้อย ใช่ไหมครับ แมว ขี้ไหม เบ่งแล้ว เบ่งแล้ว เบ่งอูดเบ่ง เบ่งแล้วครับผม เบ่งแล้วครับผม เบ่งแล้วครับ อืด อืด เบ่งแล้วครับผม เบ่งแล้วครับ ผมเบ่งแล้วครับ ไป น้องไปนอนเบ่งก่อนนะ น้องนอนเบ่งก่อน โอเค น้องนอนเบ่งก่อนเต็มที่เลย เต็มที่เลย เดี๋ยวแม่เปลี่ยนเพิร์สให้ ให้เบ่งก่อนทุกคน ลุ้นกันว่าจะร้องไหม เดี๋ยวว่าลุ้นกันว่าจะร้องไหม น้องจะร้องไหม น้องทำอะไรครับ อืด สักหน่อยก็ตดปูด สักหน่อยก็ตดปูด เจ็บแผลค่ะ เจ็บ เจ็บจี๊ดจี๊ดเจ็บเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้เจ็บมากค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก็ตดนะทุกคน จะแบบมีเสียงตดดังแป๊ดออกมา คุณพ่อไปอาบน้ำค่ะ ออกกำลังกายเร็ว ยกแขนยกขา เออ มักตดคือแม่มันแมน ตดแบบตดแรงมาก ยังไงครับ น้องเป็นไงครับ หืม น้องเอาอะไร เอานมอีกไหม หืม เอานมอีกไหม เอานมอีกไหมครับ กินนมอีกแน่ๆเลย
นี่กินนมอยู่เนี่ย
<laughs>
ยายมาหาครับฮัลโหล
อาย
สวัสดีครับยายเร็ว สวัสดีครับยายเร็ว
วาย
สวัสดีครับยายเร็ว
อาผ้าเช็ดปาก
ย่าแม่ว่ามันมันเกของเฮงแล้วเนี่ย
แปลว่าอย่าง
เกมันอันนี้แล้วมันเกเดด
แก่ท้อง
เบิ่งมันหัวเด้น่ะ เห็นบ่
<laughs> อุ้ยนานตดแล้วตดแล้ว ตดแล้ว
<laughs> กองเขาอีลุมเนี่ย
<laughs>
บัดนี้ได้ ได้เดือนหนึ่งแล้วตัดโฮมไฟบัดเนี่ย
ไม่เอา
ว่าได้กินนะ
อืม
ฮัลโหลฮัลโหล
ยายแหม่มชวนให้ยันนอนนำ
ยายนอนนำคุยเด้อเนี่ย
<laughs> ค่อยๆกินครับ ค่อยๆกินครับ ไม่ต้องรีบครับ มือไม่ต้องปายครับ
อืมคือเห็นจังละ
อันนี้
มือไม่ต้องปายครับ
ปกตินะมันบ่จับขนมปีนเหี่ยว เพชรเก้ามือนี่นี่เห็นจับขนมแล้ว
อืม
หัวก็แห่
อืมอืมอืม
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> ว่าไงครับ
คนมาดูเยอะจังเลย
โอ้คนดูน้องเยอะจังเลยสวัสดีพี่ๆก่อนเร็ว จะหมดแล้วเนี่ยลูก ตดแตกปาดเลยตะกี้
นี่
แม่ว่าอยู่ยังบ่เฟซมาหาแม่ว่านู่นเนี่ยนู่นเนี่ย
สองคนผู้ละคน
เฟซมาแล้วเนี่ยให้แซงกันนู่นเนี่ย
โอ้ย
คุณยายเป็นคนลาวค่ะ <laughs> บ่เป็นคนลาว เจ้าแม่เว้าให้เลย
เห็นไหม
กี่ออนนะ
สอง มันจะได้อุ่นเอาอีกป่ะ ถ้าอุ่นอีกซะแท้กับบ่เบิด
อืมเฮ็ดคือซื่อละมั้ง
นะ นะ เดี๋ยวแม่จะใส่สามออนไว้ให้นะทีนี้นะ โอเคไหม น้องกินสามออนแล้วเนี่ยทุกวันเนี่ย ฮะ น้องกินสามออนแล้ว อืม นิ่ง
มื้อนี้หลับ
<laughs> โอเคยัง
อืมอืม
เก็บนมยังไงเขาถาม
ฟีดนมค่ะ ฟีดไว้ในช่องฟีดแล้วก็เอามาอุ่นมันก็จะมีเครื่องอุ่น เครื่องอุ่นนม กลางคืนไม่ตื่นบ่อยนะคะ ตื่นแค่นั่นแหละทุกสามชั่วโมงสองชั่วโมง ตื่นปกติกินนมนะ
แม่เบิ่งโฮมด้วย
เหนียวแม่ว่านะฮ้อนคอบ่ยะ
อือฮึ
ดิ
ตดขี่แท้ๆ
เอ้ยเวลาฮ้องนะฮ้อนคอบ่
ฮะนัว
อือ
ฮ้อนแล้วเนาะฮ้อนฮ้อนคือจังอิหยังนี่ตอนหนูท้องน่ะ
เออแม่น แม่นเพราะว่ามันห่มดำ
เทิงฮ้อนเทิงหนหวยเทิงแพ้เทิงซุอย่าง
เออเพราะว่ามันห่มดำ
เกิดมาสิบสองมื้อห่มยาวปิดหูแล้ว
มื้อแลงมากินข้าวอีบ่ได้เด้ฮ้อนคอ
โตเร็วมากใช่